Mr รอบรู้ รอบรู้ไปทุกเรื่องเลยครับ วันนี้ผมจะพาท่านเข้าสู่เมืองนวัตกรรมอาหาร หรือ Food Innopolis เป็นเมืองที่รองรับและสนับสนุนกิจการการวิจัยพัฒนา และนวัตกรรมในอุตสาหกรรมอาหาร เป็นเมืองที่มีการเชื่อมโยงด้านการผลิต ถ่ายทอดความรู้ การวิจัยและพัฒนานวัตกรรม และพัฒนาบุคลากร ระหว่างภาคเอกชน สถาบันการศึกษา และสถาบันวิจัยครับ กิจการที่เกี่ยวข้อง เช่น กิจการวิจัยและพัฒนา กิจการปรับปรุงพันธุ์พืชหรือสัตว์ กิจการเทคโนโลยีชีวภาพ กิจการบริการทดสอบทางวิทยาศาสตร์ กิจการซอฟต์แวร์ที่สนับสนุนการเกษตร และนวัตกรรมอาหาร เมืองนวัตกรรมอาหารจะเป็นศูนย์รวมของบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ การวิจัยพัฒนาด้านอาหาร มีห้องปฏิบัติการกลางที่มีเครื่องมือและอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการวิจัยพัฒนาอย่างครบวงจร ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม หากมีความคืบหน้าจะนำมาบอกอีกครั้งนะครับ สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน BOI